สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาทำน้ำมะม่วงหาวมะนาวโห่กันนะคะ รสชาติของมะม่วงหาวน้ำมะม่วงหาวมะนาวโห่เนี่ยจะออกเปรี้ยว หวาน จะออกคล้ายกระเจี๊ยบ แต่มันจะมีเฝื่อนยางมันหน่อยนึงอะค่ะ เขาจะมียางมะม่วงหาวมะนาวโห่ จะคล้ายกระเจี๊ยบ แต่ก็จะรสชาติคล้ายๆกันแต่ว่าก็จะดีกว่ามั้ง ไม่แน่ใจเพื่อนๆลองไปหาชิมดูนะคะ ลูกที่จะมาทำน้ำมะม่วงหาวมะนาวโห่จะต้องเป็นลูกสีดำอย่างนี้นะคะ สีดำ ลูกขนาดลูกแบบนี้จะเอามาแช่อิ่ม แช่อิ่ม หรือว่าดอง จะอร่อย จะให้ดูว่าขนาดที่แบบว่าลูกดิบเขาแล้วอย่างลูกสุกอย่างเงี้ยยังมียางอยู่นะคะ เนี่ยเราจะเอาเม็ดเขาออกให้หมด เราจะเอาเม็ดออก เม็ดออกแล้วจะเหลือแค่ส่วนนี้นะคะ แล้วก็เราก็จะไปบี้ไปบดให้มันเหลือแต่เนื้อ แล้วก็เราก็จะเอากากเขาออกทิ้ง แล้วมาทำน้ำ ถ้าทำแยมเราอาจจะใส่ทั้งเปลือกนี้เลยไปด้วยก็ได้ แต่มันจะหยาบเกินแบ่งใส่แบบ 50-50 ก็ได้ ไม่ต้องใส่หมด สีของเขาจะอย่างนี้เลย ตอนแรกตอนไปเก็บอะคิดว่าตัวเองโดนหนามเขาตำแล้วเลือดออก <laughs> สียังเหมือนเลือดเลยค่ะ <laughs> ดูสิคะเพื่อนๆ แต่น้ำน่าจะอร่อยมากเลย อยากให้เพื่อนๆได้ชิมจังเลย เดี๋ยวเราให้ดูอีกทีหนึ่งโอ้ยเดี๋ยวมันเปื้อน นี่ค่ะ น้ำคราวที่แล้วเราทำข้นกว่านี้ อร่อยมาก ตอนนี้เชิงใส่น้ำเยอะไปหน่อย เลยจะต้องต้มนานไปนิดนึง ไว้นิดนึงเพื่อให้มันน้ำมันแห้งไปแล้วเหลือความเข้มข้นของมัน แค่นี้แหละค่ะเพื่อนลองไปหาทำดูนะคะ บ๊ายบาย